พอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นชัดขึ้นมันรู้สึกดวงตามันโปร่งขึ้นนี้ป้าป้อมนะคะเป็นต้อกระจกค่ะคือก็ตรวจเช็คอะไรอย่างเงี้ยตลอดมันก็ยังไม่หายเขาก็ให้น้ําตาเทียมมาหยอดมันก็ไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเขาก็บอกผู้สูงวัยมันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะคุณป้าก็มาดูทีวีก็ได้เห็นดีคอนแทคเขาก็บอกว่าผู้ที่เป็นต้อกระจกต้อเนื้อต้ออะไรเงี้ยก็เลยสั่งมาทาน พอกล่องแรกก็โอเครู้สึกดีขึ้นคุณป้าได้ทานไปหนึ่งกล่องแรกนะคะมีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะคุณป้าก็รู้สึกชัดชัดขึ้นมันรู้สึดดวงตามันโปร่งขึ้นก็หลังจากที่ทานดีคอนแทคไปหนึ่งกล่องแรกนะคะไปพบแพทย์ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะคะแพ้แสงตาผ้ามัวความดันลูกตาก็ลดลงเข้าสู่ภาวะปกตินะดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D Contact สุดยอดผลิตภัณฑ์ค้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียด้วยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซันโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอบประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟืนฟ้นฟูดวงตาได้ดีขึ้น D Contact ช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทตาหลุดลอกตอหินต้อกระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเล่นเป็นเวลานานตาแห้งดีคอนแทค ช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทค